สวัสดีค่ะ รีวิวเร็วๆคลิปนี้นะคะ แพรเชื่อว่ามีหลายคนรอคอรอคอยกันอยู่ <laughs> อันนี้ก็เป็นคุชชั่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันตัวนี้มีรีวิวเยอะมากมีหลายเสียงบอกเยอะมากๆว่าใช้ดีนะคะ ก็คืออันนี้เลย นี่ Jung Saem Mool Masterclass Radiant Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ รุ่นเนี้ยก็เป็นรุ่นที่เพิ่งออกใหม่เลย แล้วเขาก็เป็นรุ่นที่แบบจับจุดเด่นของรุ่นนู้นรุ่นนี้ในคุชชั่นของ Jung Saem Mool อะเอาหลาย ๆ อย่างมารวมกัน สามารถแบบปกปิด ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็ เออ เออ ประมาณเนี้ยแหละ <laughs> ตัวเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ full coverage ที่สุดเหมือนรุ่นที่เป็นแบบรุ่นเน้นปกปิดอะแล้วก็อาจจะไม่ได้ติดทนยาวนานเหมือนรุ่น long wear นะคะ ตัวเนี้ยที่เขาเน้นชูเป็นจุดเด่นเลยอะเขาบอกว่าเวลาทาไปแล้วอะก็คือจะให้ผิวที่แบบเปล่งประกายแบบไร้ที่ตินะคะ เพราะว่าคุชชั่นตัวนี้เป็นแบบ triple function นะคะ ยู วี protection anti wrinkle แล้วก็ brightening นะคะ นอกจากนี้ตัวนี้ก็คือเขามีส่วนผสมมาจากแอมพูด้วย ก็คือเหมือนเวลาทาไปแล้วเนี่ย สามารถช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นไปได้ในตัวเลย แล้วก็รุ่นนี้มีความพิเศษคือในตลับของเขาใช่ไหม เขาจะมีถาด blending มาให้เราด้วยค่ะ ถาด blending เนี่ยก็คือสามารถเวลาเราแตะเนื้อเข้าไปแล้วอะเราก็เอามา blend ตรงถาด blending เนี่ยเขาก็จะช่วยกระจายเนื้อคุชชั่นให้นะคะทำให้แบบเวลาเราเอาคุชชั่นมาแปะที่หน้าแล้วอะมันจะทำให้เราได้แบบปริมาณที่พอเหมาะพอดี ไม่มากจนเกินไปไม่หนาไปอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือพูดมากแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดีกว่านะคะว่ามันสามารถปกปิดได้หรือเปล่า แล้วก็พวกแบบความชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าติดทน แต่เรื่องติดทนเนี่ยจริงๆ คือแพรเคยเอามาลองใช้ก่อนที่จะมาทำรีวิวเรียวๆแล้ว บอกตรงๆว่ามันแล้วแต่วัน วันไหนที่ถ้าออกไปเผชิญโลกภายนอกมากๆ แบบใส่แมสถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก เดินตากแดดเหงื่อออก มันก็มันก็หลุดหลุดนะ ส่วนวันไหนที่อยู่แต่ในห้องแอร์แล้วก็แบบไม่ค่อยได้ใส่แมสมากอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นก็จะเป็นวันที่หน้าอยู่ติดทน แต่ว่าวันนี้ก็คือแพรจะเอามา test ให้ทุกคนดูเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราแล้ว เราก็คงไม่ได้จะแบบแต่งหน้าแล้วก็นั่งอยู่ในห้องเฉยๆเผื่อใครกำลังสนใจตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็มีปัญหาผิวเหมือนแพรก็คือแพรเป็นคนที่ผิวผสม แต่ว่าตรงจมูกเนี่ยจะมีความมันแบบมันมากๆ มันเป็นพิเศษก็จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราจะมาเริ่มทากันเลยนะคะ นี่ช่วย อ่ะพอแพรจิ้มมาเสร็จแล้ว แพรก็จะเอามาแตะแตะที่ถาด blend เพื่อให้เนื้อคุชชั่นกระจายตัวไปทั่วพับนะคะทุกคนจับตาดูค่ะ เดี๋ยวแพรจะแปะให้ดูนะคะว่ามันสามารถปกปิดได้หรือเปล่าหนึ่งสองสาม นี่ เป็นไง เต็งเต็งแปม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  อ่ะทุกคนดู เป็นไงคะ ปิดได้ไหม ดูสิดูสิ พอเวลาแตะเข้าไปแล้วอะรุ่นเนี้ยปกปิดค่อนข้างโอเคเลย ส่วนตรงจมูกอะแพรจะแตะให้ปริมาณที่น้อยมากๆ เพื่อให้ตรงจมูกอะมันไม่หนา เกินไปแล้วก็ไม่มัน เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบมันแล้วมันก็จะไปก่อนเพื่อนเลยอะคือหลุดหายจ่อยหายจ่อยหายจ่อย อ่ะนี่คือทาเสร็จแล้วหนึ่งรอบเท่านั้นโดยที่ไม่ได้มีการกลบเพิ่มนะคะแพรจิ้มจิ้มไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็มา blend แต่ว่ามันสามารถทาได้ทั้งหน้าเลย คือเนื้อเขาเข้มข้นมาก แล้วก็แบบเวลาใช้มันไม่เปลืองอะแล้วก็ เวลาเกลี่ยเกลี่ยง่ายต่อไปนะคะ เราก็จะมา test เรื่องความเยิ้มความติดทนให้ดูว่าผิวผสมค่อนไปทางมัน มันจะอยู่ได้ไหมนะคะ
อันนี้ก็คือหลังแต่งหน้า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเป็นแค่ สิบ นาทีที่เดินออกจากบ้านมา บี ที เอส เท่านั้น ดูสิคะตรงจมูกคือเริ่มหลุดแล้ว เพราะว่าใส่แมสแล้วมันถูไปถูมา แล้วแพรเป็นคนขี้ร้อนอะมากๆ ดูสิเหงื่อออกแล้วอะแค่เดินออกมา สิบ นาทีแค่นี้ แล้วอันนี้ก็คือทำเล็บเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาบ้าน แต่ว่าระหว่างที่ออกไปแล้วก็ระหว่างที่ทำเล็บเนี่ยจะต้องใส่แมสตลอดเวลา ตรงจมูกมันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่ แล้วแพรก็เลยขออนุญาตเอาแป้งมาเติมตรงจมูกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปจากบ้านอีกรอบนึง เพราะว่าธุระยังไม่จบ และอันนี้ก็คือ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ทีเนี้ยอยู่ในห้องแอร์ตลอด อยู่ในห้างตลอด มันก็เลยไม่ได้หลุดจากเดิมไปสักเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีตรงจมูกที่แบบแพรใส่แว่นอะมันก็เลยจะเป็นรอยนิดนึง และสุดท้ายก็คือ เก้า ชั่วโมงค่ะ ที่เห็นก็คือจะหลุดตรงบริเวณที่ใส่แมสอะจะหลุดเยอะมากๆ ดังนั้นแพรเลยขอสรุปเลยว่าคุชชั่นตัวเนี้ยไม่เหมาะกับคนผิวมันเลย เพราะตอนแรกมันปกปิดดีมาก แต่พอด้วยความร้อนความมันต่างๆ เวลามันออกมา มันทำให้ทุกอย่างหลุดหายไปหมดเลย ดังนั้นแพรคิดว่าคนที่ผิวแห้งอะน่าจะ love ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย